ใช่
สุดท้ายนี้เราก็มีพนักงานคนแรกแล้ว
เป็นพนักงานประจำแล้ว
พนักงานคนแรกของเรามาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
ถ้าใครเห็นทรงเนี่ยผมบอกว่าเด็กฝึกงานเก่าโอฮาน่าเนี่ยทรงก็โอฮาน่าจริง
ใช่ไหม
เหมือนเลยอ่ะเหมือนอยู่
มึงมาทำไมเนี่ย มึงมาที่นี่ทำไม
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Oz ครับ วันนี้หลังจากที่เราทำงานงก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 งงงงงมงมมาอย่างหนักนะครับ สุดท้ายนี้เราก็มีพนักงานคนแรกแล้ว
เป็นพนักงานประจำแล้วเออเก่งมาก
กูทำช่องมาสี่ปีเนี่ยสามล้านซับกูไม่เคยมีพนักงาน
เออ ใช่กูตัดกันเองเนี่ยแหละ
นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับ
ใช่ตอนแรกจะมีไอ้หามันก็หนี
อันนี้หมายถึงช่อง Ozrealman นะ
ใช่
ช่องที่สามล้านซับไม่ใช่ช่องนี้
ใช่
แต่ว่ามันเป็นช่องของเราเหมือนกัน
ใช่
วันนี้เราก็เลยดีใจรู้สึกดีใจแหละ พูดก่อนเราเช่าห้องให้น้องมันอยู่แถวใกล้ๆนี้ไว้ห้องนึง
ใช่
ห้องดีนะ ราคา สี่พัน บาทแถวเนี้ย ถือว่าแพงมากแถวนี้
อืม แล้วก็ออกค่าน้ำค่าไฟให้น้องด้วยเรียกว่าน้องมาทำงานกับเรานี่แทบจะสบายเพราะว่าบอกว่าตอนเช้าหิวข้าวก็เข้ามาที่บ้านเพราะว่าที่บ้านแม่ทำกับข้าวไว้ให้กินมา
มีแอร์มีอะไรทุกอย่าง ใช่ ให้มันมาอยู่อย่างเดียว ใช่ วันนี้จะไปซื้อโต๊ะไว้วางคอมกับตู้ไว้ใส่เสื้อผ้าแค่นั้นเอง
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
ไว้ให้มันนะครับ เพราะเตียงเขามีให้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา
อยากฝากอะไรถึงเด็กฝึกงานคนเก่าไหม
ใครอะ
ไอ้หำ
หำ <laughs> ปล่อยมันมันได้ดีแล้ว ปล่อยมัน
มันได้ดีเพราะขายเบอร์เกอร์แล้วแล้วน้องก็หนีเราไป
<laughs> มันได้ดีแล้ว ปล่อยมันใครยังจำได้คลิปที่เหมาเบอร์เกอร์มันไอ้นั่นแหละ
<laughs>
เคยมาฝึกงานอยู่
ใช่ อืม
แต่ว่าไม่ได้ทำด้วยกัน ก็นี่ เดี๋ยววันนี้ไปตามหาเฟอร์นิเจอร์ให้มัน และเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเห็นหน้าเห็นตามัน พรุ่งนี้มันจะมาย้ายเข้าหอ
จริงๆซื้อลาวให้มันก็ได้เปล่าวะ
ราวเหรอ
ลาว
ได้ได้เดี๋ยวไปดูก่อน
เนาะ
อะไรที่มันเหมาะสมแบบไม่ต้องแพงมาก เพราะว่าก็ไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหนไง
ไอหยกแต่บอกก่อนนะเว้ยซื้อผ้าปูที่นอนหมอนเหมือนเอามาเองนะเว้ย
ใช่ใช่เขาบอกมาแล้ว
ไม่ออกให้นะเว้ย
ไอ้น้องพนักงานคนนี้มันชื่อหยกนะครับ
ไป ใช่
จะจ่ายดึกไว้ว่าเป็นคนแรกของช่อง Ozrealman
ใช่
พนักงานประจำ
เราจะมาดูกันนะคะเราจะนับเวลากันว่ามันจะเหลือกี่กี่เดือนนะจ๊ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เออ
เราไม่ใช้งานมันหนักซะหน่อย
ไม่ไงมันสบายเกินไปไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ย
อ๋อบอกด้วย คนนี้เป็นเด็กฝึกงานเก่าของช่องโอฮาน่า
อามกูแย่งมึงมา
<laughs> ทรงแบบว่านี่ผมยาวมาเลยเหมือนพวกโอฮาน่าเลย เดี๋ยวรอติดตาม
เรียกได้ว่าสาวๆช่องเรานี่ชอบแน่ๆช่องออเรียแมนอะเนาะชอบแน่ๆรอ
เดี๋ยวรอติดตามเลยใช่ใช่ เราติดตามไปเลยครับ วันนี้เดี๋ยวไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ก่อน ไป
Twelve seconds later.
โอเคครับ ตอนนี้ได้ตู้มาหนึ่งใบ เรียกเป็นไรวะ ตู้มาหนึ่งหนึ่งอันอะ
หนึ่งใบหนึ่งใบ
หนึ่งใบอะเออประมาณ สองพันสี่ร้อย เนาะ ก็ถือว่าราคาโอเคไม่แรง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูโต๊ะอีกที่หนึ่ง เพราะว่าโต๊ะนี้เขามีให้เลือกน้อย มีแค่ราคา สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดู
แต่โต๊ะโต๊ะสำหรับเยอะๆว่าราคาแรงนะ
แรงใช่ไหม สองพันเราเคยซื้อพันกว่าบาทใช่ปะล่ะ
แรงแรง อืมอืมอืมใช่
อืม แต่ว่าอันนี้มันบอกขอโต๊ะใหญ่ๆ
มึง request เรื่องมากไอ้หยก
<laughs> เอามาดูดดูดเนื้อสูบกัญชาเวลาซอยมันง่ายๆ
อืม
<laughs> รอเล่นรอเล่นไปไปดูโต๊ะกันต่อ ต่อไปนะครับ เรากำลังดูโต๊ะคอมให้เนี่ย สองพันกว่าบาท อันไหนสวยบ้างเนี่ย นี่เป็นไม้ จะเป็นกระจกนะ ก็เป็นกระจกคนละสีกัน มีประมาณนี้ เดี๋ยวเลือกก่อน เอาไหนดีเนาะ
The next day.
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทั้งโต๊ะทั้งตู้มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเข้าไปหอพร้อมไอหยกพนักงานของเรากันนะครับแล้วไปดูว่าสภาพห้องเป็นยังไงนะครับตอนเราจัดเสร็จแล้ว สวัสดีครับตอนนี้พนักงานคนแรกของเรามาถึงแล้ว
สวัสดีครับ ฝากตัวด้วยครับ
ไม่ใช่เมือง <laughs> หน้าเก่าแล้วเนี่ย
ไหนครับ สวัสดีครับผมฝากตัวด้วยครับเพิ่งมา
เนี่ยถ้าถ้าใครเห็นทรงเนี่ยผมบอกว่าเด็กฝึกงานเก่าโอฮาน่าเนี่ยทรงก็โอฮาน่าจริง
ใช่ไหม
เหมือนเลยอ่ะเหมือนอยู่
มึงมาทำไมเนี่ยมึงมาที่นี่ทำไม
เหมือนอยู่ช่องโอฮาน่า
กลับไปเลย
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ๆก็เกี้ยวกาดเป็นอะไร
<laughs> นักเลงนักเลง
มันถามมันนี้
นี่มันนักเลง
เอ้าเดี๋ยวกูเปิดเบียร์กินโชว์แล้วเอ้า
<laughs> นักเลงนักเกิน
โอ้โห
ไปเดี๋ยวไปช่วยน้องยกของขึ้นห้องกันไป
ล้วนเลย ไป
ไปครับ
เฮ้ยของตัวเองให้ยกขึ้นเองนี่
ของน้องเขาซื้อให้ไว้ไปที่หอ
เอ้ย
ไป
พูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนี่
ต้อง ต้องพิสูจน์น้องนี่ต้องพิสูจน์น้อง
ว่า
วันนี้ไปชวนเขากินเบียร์นะ
เออเดี๋ยวดีดีเมียไม่อยู่ดี
<laughs> ว่าพี่ขับรถรั้วทรงได้ว่ะทรงเท่ดีว่ะพี่
จริงป่ะ
ทรงคือดีว่ะ
นี่เราต้องขับไปส่งของตลาดไทยก่อนนะแล้วเราค่อยกลับมาเอาของให้น้องมัน
เออขับรถรั้วทรงได้ว่ะเท่เลย ไปขับรถรั้วไป
เอาไอ้สัตว์
<laughs> เออทรงทรงให้อ่ะ ทรงเหมือนเจ้าของรถเดี๋ยวนี้รับน้องมาหน่อยนะ
ทำไงดีวะ
ชวนกินเบียร์ซะ
อ๋อ นึกว่าสอยซะ
<laughs>
เอาเอาเอาเออ
มามา อ๋ออ๋อเสื้อเลยห้องไหนอะห้องไหนอะ
ชั้นสองชั้นสองขึ้นไปเลยดีอยู่ชั้นสองไปอยู่ชั้นสี่
ขึ้นแนวไหนครับ
กูขวางดิโง่ใช่พลาดบันไดลูกขึ้นไป เออว่ะ ไป
มันเร็วๆดิ
ตรงไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ทางซ้ายนะ
ไหน
ห้องเบอร์อะไร
ห้องเบอร์สองศูนย์สอง
ดันมา โอเค มาเลย ไปไหนอ่ะ
เนี่ยไปนี่ก็ได้
โอเคเลย
หมายถึงห้อง
เฮ้ยห้องน้ำแม่งยังหรู
ห้องน้ำดีห้องน้ำดี
เออ
ห้องน้ำดีกว่าบ้านเราอีก
เออ
<laughs> เดี๋ยวหาว่าล้อเล่นนะเอาให้ดู
เฮ้ยห้องน้ำหรูจริงดูดิแยกโซน
ห้องน้ำดี ห้องน้ำดีกว่าบ้านเราอีก
เยี่ยม ชักโครกรุ่นฉีดตูดเองเปล่าวะ
อืมดีกว่าห้องกูอีก
เฮ้ย นี่ห้องมึงนี่
นี่เฮีย
มึงมาอยู่นี่
อยู่นี่เหรอยกไม่อยู่อ่ะไปยังไม่ไป
อันนี้เก็บไว้มันมีพวกรหัส Wi-Fi Wi-Fi สัญญา มันเนี่ยมันมีรหัส Wi-Fi
ดีเว้ยดีเว้ย
แล้วเวลาสั่งของก็เอาเป็นชื่อนี้ได้เวลา
ดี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 
ทำอะไรอ่ะ
กูจะขี้
ประเดิมห้องน้ำเด็กเหรอ
เฮ้ย
พูดจริงพูดเล่น
ปิดไฟแล้ว เฮ้ย
พูดจริงเหรอ
ขี้จริง
อ๋อจริงฮะ
เก็บประเดิมห้องน้ำใหม่
ประเดิมห้องน้ำได้
มีนิสัยแบบนี้เงี้ยนี่ยังเคยใครปลูกบ้านใหม่มาขี้เหมือนคาบ้านเลยนะ
กลัวจำทางกลับบ้านไม่ได้ ระวังระเบิดไว้
อ๋อ เฮ้ยยังเปิดไว้ลมผ่านนะเนี่ยตรงเนี้ยพอดีเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้มันโปร่งโปร่งอยู่
อืมใช้ได้เลยห้องนี้
โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังช่วยน้อง ประกอบโต๊ะนะครับช่วยกันอยู่
มันมีคนขยับคู่มือไปอีกแล้วครับ มันเตรียมจะแดกคู่มืออีกแล้วครับ
เดี๋ยวก็ประกอบไม่ถูก
ก็วันนั้นน่ะประกอบของเล่นให้ลูกเป็นไงกินคู่มือสรุปแล้วต้องมานั่งเก็บทีละชิ้น
อืม
นี่ รู้รู้รู้
ได้ไหมเนี่ย
นี่มึงอยู่กับอันนี้
โต๊ะประกอบเสร็จแล้วสวยงาม
แต่โต๊ะมันเท่นะแต่มาดูเตียงนอนมันอีกคืนนี้มันต้องนอนอย่างนี้เหรอ
มันเอามันเอาผ้าปูมา
เหรอ
เอาออก
เอาอ๋อเหรอ
นอนหลัง หลังเหนียวเลย
โอ้โห
เออเอาออกเฮ้ยแต่ถ้ามีแอร์ไม่เหนียว
ไม่เหนียวไม่เหนียว
มีแอร์ไม่เหนียว
ผมนอนมาแล้วมีแอร์ก็หลังเหนียว
สุดยอดเหรอ เย็นเลยเนี่ย
ข้างล่าง
แต่ที่นอนเขาดีอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมพาสาวมา
ดังดัง
โอเคครับตอนนี้จัดห้องให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใครเป็นคนประกอบโต๊ะ
ประตูอะไร
โต๊ะ
ไอ้เหี้ยพี่ชาติกับพี่ตัวประกอบอยู่สี่รอบ
จริงเหรอ
ผิดอยู่นั่นแหละ <laughs> ก่อนจะนั่งได้แล้วก็ไอ้นั่นไปอยู่นู่นนี่อยู่นี่ไม่ยอมดูคู่มือไง
มันแดกคู่มืออีกปะ
มันดูแล้วมันยังประกอบไม่ถูกเลยอืม
อ๋อ
นี่ห้องสวยนะห้องใหญ่ด้วย
เออชอบห้องไหม
ชอบชอบครับชอบถ้าถ้าไม่ชอบก็ก็ไม่
เออ
ก็ต้องก็ต้องอยู่อยู่ดีนะไม่ชอบก็ต้องอยู่ดี
น่าจะได้อยู่
เอาไม่ชอบจะให้ไปอยู่ที่เดิมตรงนู้น
หอผีสิง
หอพี่สิงเออ
ห้องพี่สิงห์ เออตอนแรก
ก็ขอต้อนรับน้องใหม่นะคะ
พนักงานคนแรกของช่องเราทำมาสี่ปีเพิ่งมีพนักงานแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ใช่ใช่ เออชื่ออะไร
ชื่อชื่อหยกครับ
อย่าเขินนี่ปกติไม่ใช่คนอย่างนี้ไง
หยก
คนเป็นคนเรียบร้อย
สมัยก่อนเป็นหยกโอฮาน่า
อ่าใช่ตอนนี้ก็เป็นหยก Ozrealman แทน
หยก Ozrealman นะ
ใช่เปลี่ยนนามสกุลให้บอกไอ้อาร์มกูขอนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เด็กฝึกงานโอฮาน่ามาอยู่กับเราแทน
อ่า เออก็เดี๋ยวให้น้องทำงานต่อไปอืมใช่ให้น้องพักผ่อนไป
พักผ่อนไปก่อน โอเคแล้วให้ดูว่าห้องเนี่ยประมาณนี้ใครอยากมาทำงานกับ Ozrealman ก็เตรียมตัวไว้เผื่อรับเพิ่ม
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวรับไปอีกห้าคนก็เนี่ยนอนห้องเนี้ย อยู่กันเลยห้าคนเนี่ยอะไรกันไปบนเตียงมันเนี่ยแหละโอเคไปละค่ะ
อยู่อาดกันนี่แหละ เออโอเค ไปไปกลับบ้านเราก่อนให้น้องเขานอน
กลับบ้าน
Eighty thousand impressions later.
นี่ครับช่วงนี้ปลานิลแกะกะลำพริก ไว้ให้แฟนทอดได้กิน แฟนทำให้กินด้วย
ลำบากอู้
<laughs> จิ้มต้องจิ้มกับอะไรนะน้ำปลามะนาว
นี่ไงทำให้อยู่นี่
สุดยอด ดูที่เขาทำใน TikTok อ่ะ
อืม
เจ้านั้นดังเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยอยากกินมั่ง น่ากินมากเลย ขออร่อยๆเลยนะจ๊ะ
อ่ะโอเค
อ่ะครับดีใจมากแฟนทำให้กินแล้ว
แบบนี้ไหม
หลังจากบ่นมา สามสี่ วัน
อืม
อย่างนี้เลย
เหรอ
ที่เห็นในคลิปอ่ะ ต้องปลาเยอะๆกว่าอีกกินเลยป่ะกินแล้วนะ
นี่ปลาเยอะกว่าที่ร้านอีกนะ
เหรอ
อืม
ที่ร้านเขาขายถูกเนี่ย เอาเลยนะโหอยากกินมากอ่ะเห็นอยากกินมากเลย
อืม อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะจะได้พัฒนาฝีมือ
เออ บอกจริงๆเลย อร่อยมาก
จริงเหรอ
ปลาทอดใหม่ๆอย่างเงี้ยสุดยอด อืม อันนี้น้ำปลามะนาวใช่ไหมเปรี้ยวดิ แต่ไม่เค็มเลยนะ
ก็ตอนแรกที่ตัวชิมอ่ะมันโอเคยังไม่รู้อ่ะแต่พ่อมาชิมอีกแล้วพ่อบอกมันเค็มเกินไป
ไม่เค็ม พ่อบอกเค็มไปก็น้ำปลามะนาวมันจะไม่เค็มได้ไง
พ่อก็เลยปรุงใหม่
ตอนนี้เหลือมะนาวอย่างเดียวรสชาติอร่อยมากโอ้โห อร่อยจริง
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลย ขอบคุณมากครับวันนี้ทำให้กิน
ค่ะ ยังเหลืออีกนะคะแต่ว่าที่เหลือแกะเองแล้วนะ
ได้ได้เดี๋ยวแกะเอง
อืม
มีกุ้งอะไรวันนี้กุ้งเผา
ใช่มีตู้
เขาเรียกว่าเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่
ไหนพนักงานมึง
ซึ่งมันไม่ได้กิน <laughs> มันทำงานมันนอนอยู่ถ้าใครอยากให้แกล้งมันคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวจะแกล้งให้ดูในช่อง Ozrealman เนาะใครอยากมีให้แกล้งอะไรเด็ดๆบอกมาได้เดี๋ยวเจอกันไอ้หยก <laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ